มา สูงค่ะ มาสูงพ่อแม่พี่น้องเฮา แต่ก็เฮากูก็กูคนค่ะ ฮักกูก็ค่ะมาสูงค่ะ เมื่อในเป็นวันหลีค่ะเมื่อในเป็นวันหลี เมื่อในเป็นวันหลีเป็นวันทอดวันแมดวันใหญ่วันหลงวัน มังกลาดีมังกลาแมด เสียเมืองหลีนะ ไล่เฮ็ดออกปั๊บ อ่องแปดเปิงอันปอเมพี่น้องสั่งไว้นั่น ฮอดมายาวค่ะ อันปอเมพี่น้องสั่งไว้น้ำเต้นนำว่า เอ่ออ่องแปดเปิงนะครับ ปับลิกอ่องแปดเปิง ฮอดมายาวค่ะ อ่องแปดเปิง เฮ็ดสังก็อ่องกูเมลค่ะเนาะ เฮ็ดสังก็อ่องกูเมล อ่าอ่องแปดเปิงใน แต้มจื้อเหี่ยวก็ เอาโก้ไก่ไว้ที่เข่งพลา ชุดตองเอาผังมัน ตาเผาตามันค่ะ หนึ่งก้อหนึ่งปั๊บหนึ่งก้อหนึ่งปั๊บค่ะเนาะ อ่องแปดเปิงนะครับ เย้าก็ แต้มจื้อแต้มจื้อหนามาเฮาเอากะหลูไว้ที่จ้อง ก็ไร แต้มจื้อหนามาเฮาเฮเอากะหลูจ้อง เพราะกะหลูจ้องเอา ไล่หลูไล่ต้านหยาดน้ำเอา ขึ้นย้อนเอามาไว้ที่หอที่เฮิน ไว้ที่เข่งพระเฮา นะ ย้อนเอามาไว้ที่เฮินขึ้น ก็วางเป็นตาหน้าเฮา เป็นตาหน้าตั้งหลีเฮา มันเป็นของเฮา มันเป็น อ่องแปดเปิงปุนตาเฮา ปะเฮาคาได้หลูได้ต้านอ่องแปดเปิงใน พระเป็นเจ้าเฮาอ่องเป้ แปดเปิง อ่าลิกอ่องแปดเปิงในป้อหมอฮอ ก็ฮอเป็นกัถาก็ได้ ลิกใต้ก็มีลิกปาลีก็มี เอ่อปาลีก็เป็นปาลีใต้ด้วยค่ะเป็นตัวลิกใต้ ลิกอ่าลิกอ่องแปดเปิงใน พระเป็นเจ้าเฮา อ่องเป้ ยานสู่แปดเมวนะครับ เมียวที่หนึ่ง พระเป็นเจ้าข้าอ่องเป้ ขุนสง ขุนสงมาตึกเจ้าเนี่ยพระเป็นเจ้าอ่องเป้ พาหุงสหสะ มาพินิมิตาสาวุตันตัมกิริเมฆาลัม อุติตาโคลัมสาเสนามาลัมตานาติ ธัมมวิธินา สิตาวามุนิงโต ตัมเตจาสา ภาวันตุเมจยมังกลานิ ขุนสงมาตึกและพระเป็นเจ้าเฮาเอาล็อกไล่ ตาลาหมันแม่นเสและ อ่องเป้กว่าเนื้อขุนสงนะครับคำไตเฮาค่ะ ข้อที่สองค่ะ เจ้าพระเป็นเจ้าเฮา อ่องเป้ผีลู่หลง ผีลู่หลงอาลวกะ พระเป็นเจ้าอ่องเป้ผีลู่หลงอาลวกะ จงได้ยินเสียงค่ะ อ่าผีลู่หลงอาลวกะมาตึกพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าก็เอาตะลา หมันแมนตะลาจือเจอเอาตะลาเฉลอ่องเป้ผีลู่หลงอาลวกะ มาลาติเลกา มาพิยุจิตาสัปปะลาทิงโคลัม ปานา ละวกะมัคคมะ ทัตทายะคัม คันทีสุตันตวิธินาสิตาวามุนิงโต ตัมเตจาสาภาวันตุเมจายามังกลานีในพระเป็นเจ้าอ่องเป้ ผีลู่หลงอาลวกะ จงได้ยินเสียงเขา ยินเสียงเนาะ ข้อที่สาม พระเป็นเจ้าข้าอ่องเป้ สร้างหลงนะอ่องเป้จ้างเมาเรา ข้อที่สาม นาลากิดิง กาจาวาลัม อัตถิมัตตาปูตัม ตะเวกีจักกะมัสนิวะชุตาลุนันตัม เมตตาปุเสกะวิธินาจิตาวามุนิงโต ตัมเตจาสา ภาวันตุเม จายะมังกลานีนะครับ พระเป็นเจ้าค่ะอ่องเป้จ้างเมาเหลานะ ข้อที่สี่ เจ้าพระเป็นเจ้าอ่องเป้ อังกุลิมาละ ยินเสียงของข้าเนาะ ต้องยินเสียงค่ะ อุคิตาแคกะมาพิหัตถสุตาลุนันตัม ทาวมติโยจนะปะเทงกุลิมาลาวนตังอิทิปิสังคตะมโนจิตาวามุนิงโตตัมเตจาสาภาวันตุเมจายะมังกลานี อันนั้นพระเป็นเจ้าอ่องเป้อังกุลิมาละ อ่าจงได้ยินเสียงเนาะจงได้ยินเสียงครับพอได้ยินก็ เลียค่ะนะ ข้อดิกอ่องแปดเปิงค่ะ ห้าค่ะข้อที่ห้า พระเป็นเจ้าอ่องเป้ ผู้ยิงเมือกผู้ยิงเริง นางจิงจ้ามานะ นะครับอ๋อ กาตวนากาตะมุตะลัม อีวะกัมพินิยัม เจนจายะ ตุทวจนัม จนากายะเมเจ สันเทนะโสมวิธินาจิตวามุนิงโต ตัมเตจะสาภาวันตุเมจายมังคลานี นะครับ พระเป็นเจ้าอ่องเป้ ข้อที่ห้า พระเป็นเจ้าอ่องเป้ สัจจะปะละปึก ข้อที่หก สัจจัง เสจังวิหายะอติเสจกะวาตะเกตุงวาตาพิโลปิตามานัมอติอันตปุตัมปิญญาปฏิปะจาริโตจิตาวามุนิงโตตัมเตจะสาภาวันตุเมจายมังคลานี ที่หก ข้อที่เจ็ดค่ะ พระเป็นเจ้าอ่องเป้นักกาหลงนะครับ นันโตปนันตา ภูจากรรมวิวิธรรมมหิทิงปุกเทระเทระปูจะเกนะทุนาปยุนโตอิตุปติชะวิธินาจิตาวามุนิงโตตัมเตจะสาภาวันตุเมจายมังคลานี อันนี้ข้อที่เจ็ดพระเป็นเจ้าอ่องเป้นักกาหลง ข้อที่แปด เจ้าพระเป็นเจ้าอ่องเป้ ขุนสังปะกะ ตุกหติทิภูจเกนะ สุตตหัตถังเปียมัม สุตังจุติมหิทิง ปกาพิธานัม ญาณกเทนะวิธินาจิตาวามุนิงโต ตัมเตจาสาภาวันตุเมจายมังคลานิ นี่ค่ะ ในป่าลีค่ะเนาะ การในฮอพอสืบเห็นในเตฮอกำไตกะ พระเป็นเจ้าอ่องเป้ จองยินเสียงคะแนนยินเผยหันเผยเต็มมา เสียงต้องยินดีค่ะ จองยินเสียงดีค่ะ จ่องยินเสียงมันดีค่ะจ่องยินเสียงดีค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอกาสะโอกาสะโอกาสะอองเจียตุ สัพพะมังคลัมอหัมคนึงตะเลอิงปึงพุงหุง พระเป็นเจ้าเอาเป้อ่องแปดเยิงห้างเครื่องหงเกี่ยวโหโห เจ้าผู้เป็นจิกเป็นจอม ส่งปอมปันเฮเกชัดเกกนเกผีเกสังชามปังลงความมานอมต่ำโตโทปึงหมคำปะลาเจ้าหอ สาธุสาธุสาธุค่ะสาธุให้อยู่ดีกินหวานให้การขึ้นใหญ่มาชุง ให้อ่องเป็ดเปิงอ่องอ่องมันมัน อ่องเป็ดเปิงอ่องอ่องมันมันอ่องเป็ดเปิงอ่องอ่องมันมันอ่องขึ้นใหญ่เฮ้อเฮงอ่องขึ้นใหญ่เฮ้อเฮงอ่องขึ้นใหญ่เฮ้อเฮงใส่กำค่ะ มาสุงค่ะ